สวัสดีครับ พบกับpeem Channel ช่องของคนรักเกมนะครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กัน โดยมีชื่อว่า สิบ อย่างที่คุณยังไม่รู้จักกับ peem Channel นะครับผมโอเค ก็นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านโพยนะครับผมเนื่องจากว่าเราไม่มีตากล้องนะครับ แล้วก็เราไม่มีคนโชว์ป้ายให้เราถามนะครับผมแล้วก็ไม่มีคนถามนะครับ ผมก็เลยจะเป็นการก็เลยจะเป็นการพูดเองถามเอง โดยจะมีผมถามแล้วก็ตอบนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อรับชมคลิปแบบใหม่ๆนะครับผมตอนนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงโควิดนะครับผมใคร work from home อยู่บ้าง นะครับ ตอนนี้ผมถ่ายงานอยู่ในห้องเนาะเดี๋ยวผมขอเริ่มมุมกล้องเออไม่ได้ไม่ไม่ได้ออกกล้องนาน ก็ ตอนแรกจะถ่ายเป็นโซฟาแล้วก็พอดีว่าโซฟาเนี่ยมันเตี้ย แล้วก็ผมปรับปรับให้มันลงไม่เป็นนะครับ <laughs> โอเค นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมชื่อชื่อนะครับผมก็คือผมเนี่ยชื่อพีมนะครับผมก็เดิมทีเนี่ยอ่าผมเนี่ยมีพี่น้องสี่คนนะครับผมชื่อพี่พึ่งพี่แพ็คพี่เพนแล้วก็ผมนะครับผมก็ผมจะผมก็เป็นน้องคนสุดท้องครับชื่อจริงก็คือชื่อธนพรนะครับผมขอไม่บอกนามสกุลนะครับ แต่ว่าขอบอกเป็นชื่อจริงนะครับผมโอเค ถ้าถามว่าทำไมผมถึงชื่ออ่าธนพรทำไมถึงชื่อเหมือนผู้หญิงนะครับ ผมมีหลายๆคนนะครับ ผมมักจะถามผมว่าทำไมชื่อเหมือนผู้หญิงล่ะ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่พ่อบอกว่าความหมายมันเพราะดีนะครับ เคยไปแปลในความหมายนะครับ ผมว่ามันแปลว่าอะไรก็ตามตัวเลยฐานะนะครับผมธนพรนะครับพรพรนำมาเสริฐอะไรเนี้ยพรที่เขาให้มาเกิดนะครับผมโอเคนะครับผมก็ ทำไมถึงชอบ เล่นเกมนะครับผมถามว่า พีมชอบทำไมถึงชอบเล่นเกมแนวแอคชั่นนะครับผมก็ตอนเด็กๆนะครับผมก็ได้รับการได้เล่นเกมแนวแอคชั่นมาเช่นเกม Counter Strike นะครับผม เกม ยิงนะครับผมแกแนวแนวยิงพวกนี้ครับผมได้ได้เล่นมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเกม Half-Life เกมต่อสู้นะครับก็เกมที่ผมเล่นนะครับผมส่วนมากจะเป็นแนวสยองขวัญพวก Resident Evil นะครับผมเริ่มตั้งแต่ภาคสี่นะครับใน PlayStation สอง ผมเคยเคยบอกในคลิปนะว่าตอนนั้นเล่นไม่เป็นนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนนะครับ ชื่อ คุณเต้ยกิมมิ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครได้ได้รู้จักเขาก็คือเดี๋ยวผมก็เดี๋ยวค่อยทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้นะครับว่าอ่าเขาคือใครอะไรยังไงนะครับผมพอดีว่าเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แบบจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็คือเขาก็เล่นเกมทุกวันนั่นแหละแล้วก็เขาก็ไลฟ์สดนะครับแล้วก็ได้อัดคลิป ลง YouTube อยู่เรื่อยๆนะครับผมใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามได้ครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ให้ไอ้ขวาข้างล่างครับผมโอเคต่อมานะครับผมเนี่ยเคยผ่านการ อ่าเดี๋ยวนะขอขอผ่านข้อนี้แล้วกันขอตัดข้อนี้ผมเคย เรียน ผมเนี่ยเรียน เคยเรียนมัธยมนะครับผมมีหลายโรงเรียนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เพชรการนะครับผมสายเพชรศึกษานะครับผมของจังหวัดสตูลนะครับ อนุบาลละงูนะครับผม สายเพชรเนี่ยผมเรียนป หนึ่ง แล้วก็มีโรงเรียนมัธยมใสนะครับผมเรียนตั้งแต่ป สอง จนจบป หก แล้วก็เรียนอันนี้ขอตอบแก้เป็นข้อสามนะครับผมขอไม่ตอบข้อนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเกิดประเด็นประเด็นดราม่าตามมาทีหลังนะครับซึ่งว่ามันจะทำให้ผิดพลาดในการอัดคลิปนะครับผมซึ่งมันทำให้เสียเวลาทำให้เราต้องมาอัดใหม่นะครับโอเคก็ผมเนี่ยเรียนตอนนั้นผมเรียนอยู่ ผมเนี่ยจัดอยู่ในเกณฑ์เด็กพิเศษนะครับถามว่าพิเศษยังไงนะครับผมก็จะเป็นคนที่เชื่องช้านะครับคิดช้าทำช้าแต่ผมเนี่ย ถึงผมจะคิดช้าทำช้าแล้วก็เสียงอุ้ยนะครับทุกคนที่เข้ามาชมผมเนี่ยบางที อ่าผมพูดเร็วนะครับผมเคยบอกทุกๆครั้งผมจะบอกว่าหากผมพูดเร็วไป อ่ามีติดขัดบ้างหรือมีหยาบคายบ้างผมจะพูดเร็วพูดเร็ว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 แล้วก็เร็วอีกนะครับก็ <coughs> จะทำให้แบบว่า คนฟังเอ้ยมันพูดถึงอะไรวะ นะครับมันพูดถึงอะไรครับอ่ามันพูดถึงอะไรอ่าก็ ก็ประมาณว่าเวลาผมพูดเร็วเนี่ยบางทีคนไม่เข้าใจอ่าก็ผมผมว่าหากผมพูดเร็วไปมีติดขัดบ้างมีหยาบคายบ้างก็กราบขออภัยอ่าเนี่ยคือสิ่งที่ผมบอกตั้งแต่ทุกๆคลิปผมจะบอกอย่างนี้ทุกครั้งนะครับเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นดราม่าหรือรายงาน report ตามเข้ามานะครับโอเคข้อที่สี่นะครับผม เมื่อกี้ข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเขาถามว่า อ่าชื่ออะไรนะครับผม peem Channel ชื่ออะไรนะครับชื่อจริงชื่ออะไรนะครับสองก็คือเรื่องไม่หนึ่งเล่นเกมใน action นะครับสามอ่าน้องพีอ่าพีมเรียนที่ไหน ต้องมาทำที่ไหนบ้างนะครับผมแล้วก็สี่นะครับผมเพราะอะไรถึงทำ YouTube นะครับก็โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมจะดูพี่ๆยูทูบเบอร์ตั้งแต่ เริ่ม เข้ามัธยม ไม่ใช่สิ เริ่มตั้งแต่เริ่มเข้าปวสอ่าเมื่อกี้ยังไม่จบข้อที่สามนะพอเรียนจบป ป หกตาแล้วใสก็ไปอนุบาลงูมหนึ่งถึงมสามนะครับผม แล้วก็ อ่าไปเรียนต่อที่สงขลานะครับ ก็คือราชภัฏสงขลาเรียนแพทย์แผนไทยนะครับผมก็คือจะมี การนวดนะครับ สอนนวดก็คือไปเรียนที่นั่นก็คือเรียนกับรุ่นแม่ๆนะครับ ตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณสี่ปีนะครับ แล้วก็จบออกมาไม่ใช่เรียนอยู่สองปีนะครับ เรียนสองปีแล้วก็จบออกมา แล้วก็มาต่อที่หาดใหญ่นะครับผมเรียนต่อหาดใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งปีได้ไหมหนึ่งปีสิประมาณ หกเดือนอะตีว่าหนึ่งปีแล้วกัน เพราะว่าผมเรียนที่สงขลาอีกประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ แล้วก็เรียนที่หาดใหญ่อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก็นั่นแหละนะ โอเค เพราะอะไรถึงมาแล้วก็ไปต่อที่รัฐไปต่อที่กศนนะครับผมเรียนจนจบม หก นะครับ พอเรียนจบม หก เสร็จปุ๊บ ก็ไป ต่อที่ อ่ากศนเรียนจบกศนแล้วแล้วก็ไปเรียน ต่อที่ บางไทรนะครับผมโอเค อันนึงนะครับ กี้อัดเสร็จไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งแต่ว่าพอไปตรวจสอบนะครับผมกลับกลายเป็นว่า ไม่ได้ถ่าย กดอัดไปแล้วนะแต่ผมจำได้ผมดูเห็นสิบนาทีแป๊บนึงครับ ผมอัดอัดไปแล้วสิบนาที แต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไปดูคลิปไม่มี ก็เลยต้องมาอัดใหม่หมดเลยนะครับโอเค ก็เมื่อกี้อันดับที่สามผ่านไปแล้วเนาะเมื่อกี้พอดีผมไปข้างนอกมานะครับผมจากคลิปเมื่อกี้จริงๆมันต้องพูดต่อผมพูดก่อนนะ ก็คลิปที่สี่ทำไมผมถึงมาทำช่อง YouTube นะครับผม ก็ตอนนั้นอ่ะผมเรียนอยู่ปวสหนึ่ง สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับผมซึ่งเดินตามความฝันตัวเองนี่แหละตอนแรกอะไม่ไม่ได้อยากไม่อยากไปเรียนหรอกแต่ว่าตอนนั้นอะพอดีว่ามีโอกาสเข้ามามี คือ ไปไปเรียนที่อยุธยานะครับผมแล้วก็เห็นพอตอนที่อยู่หออะชอบนอนดูคลิปนู่นคลิปนี่คลิปนั่นนะครับผมชอบดูยูทูบเบอร์ดังๆนะครับผมโดยเฉพาะช่องดังๆนะครับผมพวกเบลิเฟอร์พวกอ่า อ่าเบอ่าบาเบนะครับป่าเบพี่ฮาร์ล็อกเกอร์นะครับอันนี้คือถือว่าโปรโมทช่องให้พี่เขาด้วยป่าเบนะครับผมแล้วก็พวกเก๋ไก่สไลเดอร์นะครับผมก็ สามช่องเนาะโอเคครับช่วงนั้นก็ดูดูไปเรื่อยๆจนนี้ชอบ นี้ว่าอ๋อ มันทำอย่างนี้นี่เองแค่มีกล้องมีนู่นมีนี่มีนั่นเราก็เอา ที่เรามีสิโทรศัพท์เครื่องเดียวนะมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเองเอานั้นอ่ะอ่าโทรศัพท์เครื่องเดียวหรือว่ามีโน้ตบุ๊กมีหูฟังอ่าถึงทีนี้ตอนแรกตอนเกมที่ผมเล่นแรกๆนะช่วงนั้นเกมที่เล่นเกมแรกที่อัดนะครับผมชื่อว่าเกมโอนิมูชะสามนะครับผม ก็เล่นไป นะครับผมใช้โปรแกรมตอนนั้นรุ่นน้องก็ทำ intro เปิดเกมให้นะครับ แล้วก็ทำโลโก้ช่องให้นะครับ ออกแบบมาให้แล้วก็ น้องพี่พี่เขาน้องเขาแนะนำมานะครับ ชื่อว่ามาร์คน้องไม่รู้ว่าชื่อช่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันลืมแล้วแต่ว่าชื่อน้องมาร์คเนาะก็โปรโมทช่องให้เขาด้วยนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าชื่อมาร์ค เขาทำ intro มาให้ ตอนนั้นใกล้จะวันเกิดผม ซึ่งผมไม่ได้กลับไปบ้านเนาะ แม่ซื้อนี้ให้นะครับ กับ ซีดีนะครับ ที่แปลงซีดี ใช้หูฟัง ตอนนั้นใช้หูฟังของรูปหมาป่านะเป็นหูฟังอย่างดีเลยสองร้อยกว่าบาทนะครับ เราก็เอามาเอาตรงนั้นมาอัด ถ่ายคลิปอัดคลิปทุกๆวันเลย แล้วก็ลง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 ใส่ intro เปิดปิด intro เปิดปิดทำมาจน จบเกมนะครับผมตอนนั้นในเกมนั้นนั้นกว่าผมจะหาปริศนาได้ก็ยากพอสมควรนะครับโอเค นะครับขอมาหัวข้อที่ห้านะครับผม อันนี้เป็นเมนูอันนี้เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของอันนี้ส่วนตัวเนาะเป็นเป็นแบบชีวิตประจำวันอาหารที่เรารับประทานนะครับผมก็จะเป็นเมนูที่peem Channel ชอบทานหรือว่าตัวผมเองนะครับผมชอบทาน นะครับ ข้าวผัดปูครับผมครับปู อ่าข้าวคลุกกะปินะครับข้าวคลุกกะปินี่ชอบมากๆยิ่งเป็นไก่ก็ได้ครับหมูก็ได้หรือกุ้งก็ได้ครับผมได้หมดเลยนะกุ้งหวานก็ได้อร่อยเหมือนกันแต่ว่ามันชอบแทงแทงที่ที่มือที่ริมฝีปาก นะครับผมถ้าเป็นกับข้าวก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะครับผมข้าวร้อนๆกับแกงเขียวหวานลองนึกภาพดูนะครับ โอเค <laughs> แล้วก็แกงส้มนะครับแกงส้มต้องใส่ยอดพร้าวอร่อยอย่างนี้ ชอบมากโอเค มันไม่เห็นมันมันเห็นมันมันมันเห็นเนี่ยมันเห็นแต่ผมมันเห็นแต่ผมแล้วเห็นมันเห็นเนี่ยไม่แต่เห็นหัวผมเนี่ย นะแล้วก็เนี่ยนะเอาไว้ใกล้หน่อยโอเคปิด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 อ่าอย่าให้เห็นอย่าให้เห็นต่อไปครับผมสถานข้อที่หกนะครับผมสถานที่ที่ผมอยากจะไปนะครับผมทุกๆเดือนนะครับช่วงนี้เป็นช่วง low season นะครับพอ low season เสร็จปุ๊บ ผมก็มีโอกาสได้เที่ยวทุกๆหนึ่งเดือนนะครับผมหลังจากที่มีวันหยุดนะครับผมก็จะไปเที่ยวที่หาดใหญ่นะครับผมไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงนะครับผมแล้วก็ไปใช้ชีวิตตามภาษาคนโสดนะครับผมก็ไปว่ายน้ำนะครับซึ่งที่โรงแรมนะครับอันนี้ขอโปรโมทชื่อโรงแรมให้หน่อยแต่ว่าตอนนี้เขากำลังปิดอยู่เนาะชื่อว่าโรงแรม เอ ที เค นะครับผม ไม่รู้จะค่าโฆษณาหรือเปล่านะแต่ว่าค่าคุณอ่าห้องหนึ่งถ้ารวมอาหารเช้าก็พันบาทถ้วนนะครับผมต่อคืนนะครับผมโอเคสามารถไปกันได้นะครับอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ไอขวาข้างล่างนะครับผมโอเคต่อไปหัวข้อที่หกนะครับ สถานที่อ่าไปแล้วนี่ เมื่อกี้เมนูเลยใช่ไหมหัวข้อที่หกนะครับสถานที่ที่peem Channel อยากไปที่สุดอ่าลืมอย่างหนึ่งวัดเจดีย์นะครับหรือว่าวัดตาไก่นะครับที่ผมอยากจะไป อยากจะพาครอบครัวนะครับผมแล้วก็ ไปทำบุญที่นั่นนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้จูงมือสาวไปนะครับไปคนเดียวก็เฟี้ยวได้เนาะเราก็สามารถไปทำบุญได้ตามภาษาคนโสดเนาะอีกเรื่องนึงเนาะใช่เปล่า <laughs> โอเคหัวข้อที่เจ็ดนะครับผมเนี่ยผ่านมามาแล้วนะครับผมช่วงที่มีความรักนะครับผมแล้วก็ผ่านร้อนจากเรียกว่าผ่านร้อนก็ไม่ใช่นะเพราะผมยังไม่ได้มีครอบครัวแบบมีครอบครัวมีมีลูกมีครอบครัวมีแบบจริงจังเนาะก็ผมก็ได้ผ่านช่วงมรสุมเขาเรียกว่ามรสุมชีวิตละกัน ได้ผ่านตรงนั้นมาแล้วนะครับผมผ่านการบวชมาแล้วนะครับผมแล้วก็ได้บวชให้แม่แล้วแล้วก็บวชให้พ่อแล้วนะครับผมถามว่าตอนนั้นผมก็เจอปัญหาหลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าครอบครัวทุกคนผมคิดว่าคงจะผ่านมาเหมือนกัน นะครับแต่ผมก็ ใช้ทั้งธรรมะยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับผมเข้ามาขัดเกลาจิตใจ ช่วงนั้นผมก็พอเวลาที่ผม hurt ผมก็มีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีพี่น้องมีเพื่อนมีเกมเป็นเพื่อนนะครับคอยอยู่ข้างๆอยู่ก็อยู่ข้างๆเนาะเราก็เล่นเกมไปนะครับแต่ว่าช่วงนั้นผมก็แบบไม่มีอารมณ์นะช่วงที่อกหักโอเคต่อไปครับผมข้อข้อหัวข้อที่ แปดนะครับผมอยากฝากอะไรบ้างกับคนดูใหม่และคนดูเก่านะครับก็ ฝากผลงานของผมไว้ด้วยนะครับผมทั้งคลิปเก่าและคลิปใหม่นะครับแล้วก็คนเก่าที่เข้ามาดูคนใหม่ที่เข้ามาดูนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ฝากผลงานไว้ในอ้อมกอดนะครับผมพยายามหาคลิปใหม่ๆทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับผมตอนนี้ผมก็พยายามจะหาคอนเทนต์ใหม่ๆนะไม่ว่าจะพาคุณไปเที่ยวเมืองสตูลจะพาคุณไปเที่ยวเมืองหาดใหญ่แต่ปัญหาคือหนึ่งผมไม่มีอุปกรณ์ถ่ายทำสองผมไม่มีคนช่วยนะครับ ซึ่งจริงๆนั้นถ้าเกิดว่าผมจะพาคุณไปเที่ยวห้างก็ถามว่าไปได้ไหมก็ไปได้แต่ว่าตอนนี้มันยุคมันช่วงโควิดคือเขาไม่ให้ไปก่อนนะครับพยายาม work from home ตอนนี้ผม work from home อยู่แต่บ้านนะครับผมช่วงนี้คือช่วงที่ผมสามารถทำคลิปได้นะครับผม โอเคเข้าหัวข้อที่เก้านะครับผม สุดท้ายยังไม่สุดท้ายเนาะ ก็ ฝากอะไรบ้างในช่วงโควิดช่วงโควิดเนี่ยผมก็ไม่มีงานไม่ใช่ไม่มีงานนะผมก็มีงานของแม่ผมก็ช่วยงานแม่ไม่ว่าจะเป็นการส่งของการ อ่าโปรโมทสินช่วยโปรเม่เม่โปรโมทสินค้าอ่าก็เป็นช่วงทางช่องทางหนึ่งนะผมก็อ่าได้รีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ก็จะพยายามอ่าบอกอะไรเรื่อยๆแหละนะครับผมมีข่าวอะไรเกี่ยวกับ สินค้าก็จะมารีวิวให้นะครับผมก็ใครที่อยากจะติดต่อสปอนเซอร์นะครับผมก็อันนี้นอกเรื่องนะครับนอกเรื่องนิดนึงก็อยากจะติดต่อสปอนเซอร์อยากจะให้รีวิวสินค้าไม่ว่าจะเป็นคอมแว่นพิมพ์แว่นตา หรือแม้กระทั่งเสื้อ นะครับผมก็ฝากร้านมาได้ครับติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook peem Channel นะครับผม โอเคข้อสุดท้ายนะครับผมท้ายสุดแล้วนะครับ ทุกคลิปนะครับที่ผมได้พูดออกมานะครับผมมักจะพูดเสมอว่า ก็เวลาเราจบคลิปใช่ไหมเราเปิดคลิปพีมพบกับpeem Channel ช่องของคนรักเกมนะครับผมผมก็พยายามทำให้ให้แบบเป็นเป็นคอนเทนต์ของผมเองเปิดเปิดแบบฉบับผมพบกับ peem Channel ช่องของคนรักเกมนะครับผมแต่ว่าปกติผมจะไม่เปิดกล้อง ซึ่งผมจะอยู่หลังหลังหลังคนหลังกล้องอ่ะอ่าเรียกง่ายๆว่าอยู่หลังไมค์อ่าเราอยู่เราจะพูดถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดอารมณ์สมมุติว่า คุณลองไปดูสิตอนเกม Resident Evil ภาคสองนะครับผมหนีนี่หนี มิสเตอร์ X ตกใจมากเวลามันโผล่มานะครับผมโอเคก็ฝาก ต่อจากน้องครับก็พบกับอ่าสำหรับคอนเทนต์สิบเรื่องที่คุณยังไม่รู้จักpeem Channel นะครับผม ก็ฝากผลงานฝากทุกผลงานในไว้ในอ้อมกอดทุกๆคนนะครับผมใครเข้ามาก็รับชมคลิปได้ตั้งแต่เริ่มเริ่มมาเลยนะครับผมผมก็ยังทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับทุกๆวันทุกๆวันวันไหนที่ผมไม่ทำก็ถือว่าผมขอพักผ่อนนะครับจริงๆวันจันทร์ถึงวันเสาร์อ่ะผมอยากจะทำคลิปส่วนวันอาทิตย์อ่ะผมขอนอน เพราะว่าวันอาทิตย์อ่ะผมไม่ได้ทำงาน อยากนอนมาก <laughs> ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆใหม่ๆนะครับผมก็ฝากผลงานทุกคนไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเราเจอกันทุกๆวันนะครับหลังหกโมงเย็นหรือ มากกว่านั้นถ้าเกิดวันไหนที่ผมมีอารมณ์อยากจะเล่นเกมว่าเช่นวันหยุดหรือว่าอะไรก็ตามไว้เรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย